ครับยังได้เหรียญเงินครับ
ครับนี่ครับจีชานติน
หมายเลข130ในช่องวิ่งที่2ของทางด้านมาเลเซียนะครับก็คือรามันโกเนสวารันนะครับช่องวิ่งที่3นั้นจากอินโดนีเซียยานิสลูบาบ้าครับช่องวิ่งที่4วรสิทธิ์เวชพฤกษ์ ของไทยช่องวิ่งที่5นิธิปิยพันธ์ของไทยครับช่องวิ่งที่6ของสิงคโปร์ฮันซุนเยียวนะครับ213นะครับช่องวิ่งที่7นั้นของอินโดนีเซียซูบาเกียครับหมายเลข76และช่องวิ่งที่8ของเมียนมาก็คือ โฮอองเคียวนะครับหมายเลข150 200 เมตรครับ
ครับที่เชียงใหม่นะครับมา2ปีที่แล้วเหรียญชัยศรีหวงศ์ครับเป็นเจ้าของเหรียญทองทำเวลาได้ 20.96 วินาที ในขณะที่เอกธวัชสกุลจันทร์ได้เหรียญเงินครับที่เชียงใหม่นะครับ 21.15 วินาทีในครั้งนี้ทั้งคู่ก็มาได้ลงชิงชัยใน การแข่งขันซีเกมส์ที่จาการ์ตานี้ครับเราต้องลุ้นนิธิปิยพันธ์นะครับซึ่ง4ปีที่แล้วเขาเป็นเจ้าของเหรียญทองและเป็นเจ้าของสถิติในประเภท200 เมตรนี้ครับทำเวลาไว้ 20.93 ที่ปรากฏอยู่ในจอภาพนี้นะครับสถิติเป็นของนิธิปิยพันธ์เมื่อ4ปีที่แล้วที่สิงคโปร์ครับ
กำลังจะออกสตาร์ทแล้วครับระวังนะครับมีฟาวไป1คนครับในช่องในนะครับ จากเวียดนามนะครับที่ออกก่อนเสียงปืนเยอะเลยครับต้องออกสตาร์ทกันใหม่
เหงียนพองนำนะครับนักวิ่งของเวียดนามในช่องวิ่งที่1ครับ ก็ต้องลุ้นกันนะครับ2นักวิ่งของไทยเราครับจากที่400 เมตรทั้งหญิงและชาย200 เมตรหญิง นักกรีฑาของไทยเราพลาดมาหมดนะครับเพิ่งจะเก็บไปได้1เหรียญทองครับในประเภทข้ามรั้ว100 เมตรหญิงแต่อีก1เหรียญทองที่น่าจะได้ ค่อนข้างแน่นอนนะครับก็คือทุ่มน้ำหนักหญิงครับและที่ผ่านพ้นไปสักครู่ก็คือเขย่งก้าวกระโดดครับซึ่งนักกรีฑาสาวของไทยเรานะครับก็เก็บเหรียญทองได้เช่นกัน
200 เมตรนั้นนิธิปิยพันธ์ในช่องวิ่งที่5และวรสิทธิ์เวชพฤกษ์นั้นในรอบคัดเลือกก็ทำเวลาไว้ได้ดีนะครับแต่ว่าในช่วงของการคัดเลือกนั้นก็มีหลายคนนะครับที่วิ่งอย่างไม่เต็มที่ในช่วง5 เมตรสุดท้ายนั้นจะชะลอกันเข้าเส้นนะครับเรามาดูการออกสตาร์ทในรอบชิงชนะเลิศกันอีกครั้งครับ
ครับหลังจากที่ฟาวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับจะเป็นการ ออกสตาร์ทครั้งที่2ครับ มาฟาวอีกครับ
คนเดิมนะครับมา ดูเหมือนจะต้องถูกออกจากการแข่งขันนะครับ เสื้อสีขาวนะครับแม่ทางด้านไกลครับ จุดสตาร์ทของ200 เมตรนั้นก็ไปอยู่ทางโค้งด้านไกลนะครับ ก็จะต้องดูกันนะครับว่า กรรมการนั้นจะมองว่าใครเป็นคนที่ขยับออกไปก่อน แต่ที่เห็นนะครับ303ครับของเวียดนามครับออกไปแล้วครับ เดินออกไปแล้วครับฟาวล์2ครั้งติดครับ
ครับก็เหลือเพียงแค่7คนนะครับเหงียนพองนำของเวียดนามครับในช่องวิ่งที่1หมายเลข303ออกไปแล้วนะครับเหลือ7คนครับตอนนี้เป็น2นักวิ่งของไทยเรานะครับวรสิทธิ์กับนิธิอินโดนีเซีย2คนครับมาเลเซีย1คนสิงคโปร์1คนและเมียนมาอีก1คน
ก็ต้องไป ยืนประจำที่กันใหม่ครับแม่ถ้าเป็นการที่มีนักวิ่งของเวียดนาม2คนเข้าในรอบสุดท้ายนี้เราก็อาจจะคิดกันได้นะครับว่าเป็นการ ใช้แผนนะครับว่าให้อีกคนหนึ่งที่เป็นความหวังนั้นหาจังหวะ ปล่อยของกรรมการนะครับแต่ว่านี่เวียดนามมีคนเดียวก็ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังครับสำหรับ การที่จะออกสตาร์ทครั้งต่อไปครับ
ครับ200 เมตรนะครับก็เป็นระยะที่ต้องเกรงกันพอสมควรครับการออกสตาร์ทนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จเหมือนกันนะครับออกสตาร์ทดีก็มีสิทธิ์ที่จะคว้าชัยชนะได้แต่นักวิ่งของไทยเราครับทั้งในประเภท200 เมตรหญิงและ400 เมตรทั้งหญิงทั้งชายที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่าของเรานั้น แรงต้นนะครับแล้วก็ปลายแย่ครับเรามาดูการออกสตาร์ทครั้งที่3ครับคราวนี้ออกตัวมาแล้วครับ2นักวิ่งของไทยเราครับ
ช่องวิ่งที่ 4 ครับ
วรสิทธิ์กับนิธิครับ และผ่าน
ช่องวิ่งที่ 5นะครับนิธินั้นพุ่งขึ้นนำมาก่อนเลยครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับเป็นหมายเลข254ครับนิธิปิยพันธ์นะครับตามมาด้วยวรสิทธิ์เวชพฤกษ์แล้วเป็นนักวิ่งของอินโดนีเซียครับยานิสราบาบ้าครับและเป็นนิธิปิยพันธ์ของไทยเรานะครับที่เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับวรสิทธิ์เวชพฤกษ์นะครับวรสิทธิ์เวชพฤกษ์ครับก็เข้าเส้นชัยครับหมายเลข286ครับเป็นวรสิทธิ์เวชพฤกษ์นะครับที่แซงในช่วง10 เมตรสุดท้ายครับและเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับ
วรสิทธิ์นั้นวิ่งดีจริงๆนะครับในการเข้าโค้งนั้นยังเกาะมาก่อนนะครับ แล้วดูครับชนะอย่างขาดทีเดียวนะครับทิ้งเยอะเลยครับจังหวะเข้าเส้นชัยวรสิทธิ์นั้นในช่วงพ้นโค้งนั้นยังอยู่อันดับที่3นะครับนิธินั้นนำก่อนแต่พอผ่านไป100 เมตรนั้นนิธิก็หมดครับแล้วก็เป็นวรสิทธิ์ที่พุ่งแซงขึ้นมาแทนนะครับแซงนักวิ่งของอินโดนีเซียครับยานิสลูบาบ้าเข้าไปได้แล้วพอแซงแล้วแซงเลยครับไม่มีการให้เอาคืนครับวรสิทธิ์ได้เหรียญเงินเหรียญทองของการวิ่ง200 เมตรครับ
ครับเรามาดูภาพช้าจังหวะนี้กันอีกครั้งนะครับหมายเลข286ครับวรสิทธิ์เวชพฤกษ์นะครับมาในช่วง80 เมตรสุดท้ายนะครับแซงหน้าทั้งนิธิและยานิสราบาบ้าของอินโดนีเซียครับก็ ในช่วง50 เมตรสุดท้ายไม่มีปัญหาครับแล้วมาถึง3 เมตรสุดท้ายนั้นทิ้งห่างยานิสราบาบ้าของอินโดนีเซียรวมทั้งรามานกาเนชวารานของมาเลเซียหลายช่วงตัวเลยทีเดียวครับแล้วก็คว้าเหรียญทองไปครองได้เป็นผลสำเร็จครับมานี่ไหว้ขอบคุณแฟนๆครับซึ่งมีมาเชียร์กันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้สำหรับกองเชียร์ของไทยเรา
จะสังเกตนะครับในจังหวะที่วรสิทธิ์เข้าเส้นชัยนั้นตาเขาจะเหลือบมองไปทางด้านซ้ายเลยนะครับเพื่อจะดูเวลาว่าเขาทำลายสถิติหรือไม่แต่ว่าจากเวลาที่ออกมาอย่างไม่เป็นทางการนั้น 21.01 ไม่เป็นการทำลายสถิติที่นิธิปิยพันธ์ทำไว้นะครับ
ครับนิธิปิยพันธ์เป็นเจ้าของสถิติในประเภท200 เมตรนี้ครับเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ 20.93 วรสิทธิ์เวชพฤกษ์ครั้งนี้เป็นเจ้าเหรียญทองครับเรียกว่าในระยะนี้นักกรีฑาของไทยเรานะครับก็ได้เหรียญทองมาตลอดครับจากนิธิปิยพันธ์มาเป็นเหรียญชัยศรีหวงศ์และก็มาเป็นวรสิทธิ์เวชพฤกษ์